เห็ดแฝดค่ะ เห็ดแฝด เบิ่ง กำลังงามเลยค่ะ กำลังกิน บ่เฒ่า บ่เฒ่าบ่หนุ่ม สวยค่ะ สองดอกนี่ โอ้ คนตาดีเหลียวจังใดก็เห็นเว้ย ป้า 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 สั่น ป้า ดอกงามกระโด มีสองดอกค่ะ นี่ดอกนึง แต่ว่าดอกนี้ดอกน้อย มันจะอยู่ใกล้ๆกันค่ะ แต่ขายาวๆดอกนี้ ดอกนี้ค่ะ เบิ่งค่ะเพื่อนๆ สามดอกนี่แหม งามคัก งามคักค่ะ สามดอกนี่ โอ้ย มีแต่ดอกบานๆเด้อ มื้อนี้เด้อ โอ้ย มื้อนี้เปียงก็ถ่ายรูป เปียงก็เหลืองแท้เนาะ เห็ดเนี่ยนะ เห็ดมันก็สีเหลืองเนาะ นี่เต็มถังแล้วค่ะ เต็มถังแล้ว มันเป็นค่อยเหลืองว่ะ เบิ่งดอกนี่ ของหญิงนุชได้ งามกระดอ เบิ่งกระต่ายหญิงนุช <laughs> โอ้ย เบิ่งดอกนี่เนี่ย เบิ่งแน่ เบิ่งกระต่ายหญิงนุชค่ะ อุ้ย แต่ว่ามันกินได้อยู่นี่ดอกนี่ แข็งปังเลย โอ้ย เบิ่งเด้อ มันถืกฝนเนาะ มันเลยเป็นเมือกๆ อุ้ย เนี่ยค่ะ สปอร์ที่ดอกมันเฒ่าๆแก่ๆ ป้าปุ๋ยก็สิเลาะออกหมดเนาะ เลาะออก เนี่ยค่ะ สปอร์จังซี้เนี่ย ถ้ามันเฒ่าป้าปุ๋ยก็สิเลาะออกหมดค่ะ มันบ่เป็นตากินเนาะป้าปุ๋ย <laughs> ป้าปุ๋ยสิเป็นจังซั่น เลาะออกหมดค่ะ นี่ นี่สิเป็นดำๆเห็นบ่ อยากเอาไปบ้านเนาะ ไปเพาะเชื้ออยู่บ้าน สปอร์มัน เอิ้นสปอร์เนาะ นี่ดอกนี่ค่ะ พอเก็บมาแล้วมันก็สิดำเนาะ นี่ถ้ามือเฮาไปถือมันก็สิดำ แต่ดอกงามๆค่ะ เบิ่งดอกนี้ งาม ยำกินคือสิดังป๊อดป๊อดนะนี่เนาะ แข็งดี ดอกนี้แข็งแข็งนี่ แข็งดีๆ อันนี้ป้าปุ๋ยสิไปหารอบที่สองค่ะ ดอกนี้มันอยู่ในป่า ในป่าที่เขาตัดต้นสนลงค่ะ แข็งดีดีดอกนี้ ถ้าเจอจังซี่นะ โอ้ย เจอจังซี่ทุกดอกนี่ รับรอง ยังสวยเลยลูกดอกนี่ค่ะ มันบ่ได้อยู่ในป่าเฟิร์มเนาะ อันนี้อยู่ป่าต้นสนที่เขาตัดลงค่ะ ขอบคุณนะคะเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ โอ้ บ่ได้เคยได้ขอบคุณ บ่เคยได้สวัสดีเพื่อนๆจักเทื่อ ขอบคุณนะคะเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามเนาะ ค่อยๆใส่ค่ะ ย่านหัวมันหัก ไม่รอบคอบ ใส่ดอกน้อยดอกใหญ่ผสมกันลงไปค่ะ ดอกเล็กดอกใหญ่เนาะ ดอกน้อยน้อยลงไปก่อน
ใส่ใบยานาง แกงใส่ใบยานางเนาะ บ่ได้ใส่หยังหลายเด้อค่ะ ใส่ตำตะไคร้เนี่ยค่ะ กินตอนนี้ค่ะ ตำแค่ตะไคร้ค่ะ กับอิหยังก็ล่ะ หัวหอมติ หัวหอมเนาะ ตำตะไคร้ หัวหอมแค่นั้นแหละค่ะ พริกแค่นั้นแหละ ก็คือตำใส่เนาะ เสร็จแล้วในถุงที่สอง
เบิ่งดอกจังซี่เพื่อนๆ แต่กินแซ่บ กินแซ่บนี่ ดอกอ่อนๆเนาะ ดอกอ่อนๆนะคะ ดอกอ่อนๆ ดอกนี้ดอกใหญ่ บาน กำลังบานแล้ว ถุงกะถุงน้อยๆเนาะ ใส่สิเต็มถุงแล้วค่ะ นี่ เบิ่งดอก งวดนี้ไปมื้อนี้ ดอกตูมบ่ค่อยหลายค่ะ ส่วนมากมีแต่ดอกบานเนาะ เพราะว่ามันสิหมดฤดูกาลแล้วเนาะ สิหมดฤดูกาล สิเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ จะเข้าหน้าหนาวแล้ว ดอกนี้ ขายาวยาว ขายาวหลายดอกนี้ เห็ดนางงามค่ะ เห็ดนางงาม <laughs> เห็ดนางงามนะคะ ดอกนี้ก็ขายาวค่ะ เห็ดนางงาม ขายาวๆ ดอกนี้นะ ช่องฟรีซก็เต็มไปด้วยอาหารป้าปุ๋ย เต็มไปด้วยอาหารไทยค่ะ โอ้ มันใส่ยาก ได้เท่านี้แหละค่ะ ถุงน้อย ถุงเล็ก ถุงเล็ก ตอนนี้ก็จะ โอ้ 5 ทุ่ม 15 แล้วนะคะ ตอนนี้ป้าปุ๋ยยังเฮ็ดบ่ทันแล้วเลย โอ้ย เพื่อสิมาลวก เพื่อสิมาทำความสะอาดเนาะ ข้างนอกนี่ค่ะเพื่อนๆ ตาฮัก ตาฮัก กำลังเอาะๆ เลย เอาะๆ เลยนะคะ วางยังไงเนาะ เขาสิวาง โอ้ย ติดถุงค่ะ มันเหนียว หนามเหนียว เลยติดถุง ดอกนี่แม่ เพื่อนๆ โอ้ย หน้าติดถุงมา หน้าเห็ดติดถุง โอ้ย เบิ่งค่ะเพื่อนๆ ได้เก้าถุงเนาะ ได้เก้าถุงนะคะ ผลงานที่ไปเก็บมาวันนี้จะเอาใส่ช่องฟรีซนะคะ